สวัสดีครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของลาซิโอนะครับพบกับปอร์โต้นะครับผมเตะในยูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของแต่ละทีมนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านลาซิโอก่อนเลยนะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำได้ 8 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับสำหรับลาซิโอ 8 ประตู ส่วนปอร์โต้นะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทำได้ 9 ประตูนะครับผม 9 ประตูใน 5 นัดหลังสุดนะครับโอเค ต่อไปนะครับอันดับกับคะแนนนะครับผมก็เป็นบอลถ้วยนะไม่มีอันดับกับคะแนนนะครับผม ก็ใส่ไม่มีคะแนนศูนย์เลยนะครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของลาซิโอนะครับเปิดออกมาต่อที่ปอปอนะครับผมเสมอครบครึ่งนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับผม โอเคเป็นทีมของเจ้าบ้านลาซิโอนะครับต่อปอปอสูงต่ำนะครับ 2.5 นะครับผม2ลูกครึ่งกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่ลาซิโอพบกับปอร์โต้นะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 68% นะครับโปรแกรมก็แนะนำเล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของปอร์โต้นะครับทีมเยือนมีอยู่ 51% นะครับส่วนเจ้าบ้านลาซิโอมีอยู่ 49% นะครับก็ค่อนข้างสูสีนะครับผมแต่โปรแกรมก็คำนวณออกมาเอนไปที่ปอร์โต้นะครับผมที่จะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับถ้าใครชอบการวิเคราะห์นะครับก็สามารถตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับโอกาสสกอร์สูงแนะนำเล่นที่สูงแรกนะครับผมแล้วก็เต็งเล่นที่ปอร์โต้นะครับผมเป็นราคารองด้วยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์คู่ลาซิโอพบกับปอร์โต้นะครับถ้าชอบโปรแกรมนี้ครับผมหรือว่าอยากได้โปรแกรมตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ